สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ได้ลาบไก่ครับ นี่ สิบบาทเหลือเสีย สิบบาทนี่ครับว่าได้กินคาบหนึ่งพอดีเลย มาครับกินนำกัน บ่น่าเชื่อสิมีของสิบบาทขายครับ ลาบไก่ อืมแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ที่ใส่ช้อนเนี่ยบ่แม่นหยังดอกครับ บ่ได้ล้างมือ กินข้าวเหนียวใส่ช้อน มือบ่ได้ล้าง กินจั่งซี้ล่ะกินได้คือเก่าครับ อืม มีไก่ปิ้งพร้อมครับ เป็นหนัง แซ่บอยู่ครับแซ่บหนัง อืม อืม มันตัวเลยครับหนัง อืม ลาบไก่กับหนังไก่ เข้ากันอยู่ครับ อืม ได้ได้ ข้าวเหนียว อืม ร้อนๆเลยครับเนี่ย มันร้อนเลยนะ กินลาบไก่ต่อ จะได้ผักมีหน่อยครับ ถั่วฝักยาว อ๋อ อืม เดี๋ยวใส่มือก่อน อาหารบ้านเราเนาะ แล้วก็ปิ้งแฮมอยู่ครับ หนังนี่แฮมอยู่ อืม หนังไก่ ตามด้วย ลาบไก่ ครับ อืม มื้อนี้รถหน่อยครับสงสัยสิได้งานต่อ นะครับพี่น้อง กินนำกัน อืม อาชีพขับรถ อยู่ง่ายกินง่ายครับ ต้องทำตัวให้ง่ายๆกินยากบ่ได้ดอก มันฟ้าวนำงานนำหยังพู้นล่ะ อืม อื้อฮือ อืมเสียดายข้าวเบิดก่อน อื้อฮือ อืมผักบ่มีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องซูเปอร์แดดนี่ด้วยครับจะมีหยังหลายๆแนวมาให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหรอก รับมื้อนี้อิ่มแล้ว ขอบคุณครับ